Delivery ี่ Del นำขั้นตอนและวิธีการปักชาต้นพันธุ์จิงจิวฉายมาให้ชมกันครับและนี่ก็คือต้นจริงจิวฉายที่ผมปลูกไว้ในสวนหลังบ้านครับคุณผู้ชม เมื่อผ่านไปช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับเรานําใบจิงยูชายไปประกอบอาหารไม่ทันก็จะทำให้ต้นจิงยูชายยาวเลื้อยไปกับพื้นดินหรือบางต้นอาจสูงเป็นกระโดงแบบนี้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะนําต้นจิงยูชายที่สูงเป็นกระโดงแบบนี้นะครับไปขยายพันธุ์โดยวิธีการปักชำจริง เมื่อเราเลือกต้นพันธุ์จิงจูฉฉยที่จะนําไปขยายพันธุ์ได้แล้วนะครับคุณผู้ชมหากว่าเราต้องการคงต้นพันธุ์เดิมนี้ไว้วิธีการที่จะทําให้ต้นพันธุ์เดิมยังแทงยอดอ่อนขึ้นมาได้ใหม่อีกนั้นคือการตัดเหนือพื้นดินประมาณ1 2นิ้วหรือการตัดเพื่อให้ข้อใบเหลือประมาณ1-2ข้อใบน,นะครับแล้วเราก็จะได้ยอดใหม่ที่แทงมาจากบริเวณข้อใบที่เราคงไว้จากต้นต่อเดิมนี้ครับ มีการตัดกิ่งพันธุ์ออกจากต้นพันธุ์เดิมนะครับซึ่งกิ่งพันธุ์นี้นะครับผมจะคงข้อใบไว้2ข้อใบในขั้นตอนการตัดผมจึงจะตัดเหนือจากข้อใบข้อที่2นี้นะครับ mm hmm. เมื่อเราแยกกิ่งพันธุ์เดิมออกมาจากต้นพันธุ์แล้วนะครับ mm hmm. เราก็จะทําการตัดเป็นท่อนๆน,นะครับโดยในการตัดท่อนพันธุ์เพื่อนําไปปักชํานั้น ให้เราตัดท่อนพันธุ์เหนือข้อใบแบบนี้นะครับแล้วก็ให้ท่อนพันธุ์แต่ละท่อนนะครับมีความยาวประมาณ10ซนติเมตรตัดใบหรือกิ่งเล็กๆตามข้อใบพวกนี้ออกให้หมดนะครับเพื่อลดการคายน้ำของท่อนพันธุ์ เป็นข้อใบข้อที่1และข้อที่2นี้นะครับคือบริเวณที่ยอดอ่อนจะแทงขึ้นมาใหม่นะครับส่วนบริเวณนี้คือบริเวณที่ผมจะนําไปปักชําลงในถุงชําครับคุณผู้ชมให้เราเฉือนบริเวณปลายสุดตรงนี้นะครับซึ่งการเฉือนแบบนี้จะทําให้เราปักชําง่ายขึ้นและเป็นการเพิ่มพื้นที่ในการงอกของรากได้ดียิ่งขึ้นครับ จากนั้นให้เราตัดเหนือข้อใบแบบเดิมนะครับความยาวของท่อนพันธุ์ก็อยู่ประมาณ10เซนติเมตรแล้วก็ทำการตัดใบแล้วก็กิ่งพันธุ์ออกจากข้อตาให้หมดเพื่อลดการคายน้ำเหมือนกับท่อนพันธุ์ท่อนแรกครับคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็เตรียมท่อนพันุเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมต่อไปเราจะนําท่อนพันธุ์เหล่านี้ไปทําการปักชําลงในถุงชํากันครับดินในถุงพ่อชํานี้ผมเลือกใช้เป็นมูลเสตเดือนดิน100%ซจากนั้นผมก็ทําการลดน้ําไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงก่อนที่จะนํามาปักชํานะครับถ้าท่านใดไม่สามารถหามูลเสตเดือนดินได้ก็หาซื้อวสัสดุปลูกหรือพวก ดินปลูกที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปก็สามารถนํามาทําเป็นวัสดุพ่อชําได้ครับเรามาดูวิธีการปักชําท่อนพันธ์ุลงไปในดินกันครับคุณผู้ชมให้เราปักท่อนพันธ์ุลงไปลึกประมาณนี้นะครับหรือลึกประมาณ2นิ้วโดยการปักนั้นให้ปักเป็นแนวตรงแบบนี้เลยนะครับ ครับคุณผู้ชมในการปักช้ำท่อนพันธุนต่อไปลงไปในถุงพ่อช้ำนั้นให้เราปักช้ำลงไปลึกประมาณ2นิ้วครับและในการปักช้ำแต่ละถุงนั้นผมจะปักช้ำไม่เกิน2ท่อนพันนะครับเพื่อลดความแออัดในการขยายตัวของรากในถุงพ่อช้ำนั้นครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม หลังจากนี้ให้เรานําถุงพ่อชําไปพักไว้ในสถานที่ที่มีแสงแดดลําไรนะครับทําการรดน้ําเช้ากับเย็นวันละสเวลาแล้วลองมาดูกันว่า1สัปดาห์ผ่านไปยอดอ่อนจะแทงตามข้อใบหรือไม่ครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาแล้วประมาณ1สัปดาห์นะครับคุณผู้ชมเราจะสังเกตเห็นว่าตามข้อใบของต้นจริงจูชายมียอดอ่อนแพงขึ้นมาใหม่นะครับความยาวก็อยู่ที่ประมาณ1-2เซนติเมตรให้เราทําการรดน้ําแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆวันละ2เวลานะครับคือเช้ากับเย็นเดี๋ยวเรามาดูสัปดาห์ที่3นะครับว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนครับ และนี่ก็คือทอดพันธุ์จิงจูฉายนะครับคุณผู้ชมที่เราปักชำม,มาแล้วประมาณ3สัปดาห์เราจะสังเกตเห็นยอดอ่อนที่แตกขึ้นมาใหม่นั้นได้เปลี่ยนจากสีเขียวอ่อนเป็นสีเขียวเข้มและมีความยาวมากขึ้นครับคุณผู้ชมผ่านมาแล้ว1เดือนนะครับในการปักชำต้นพันธุ์จิงจูฉายตอนนี้เราจะสังเกตได้ว่า ต้นพันธุ์จิงยูาฉนั้นมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นพร้อมที่จะนําไปลงในแปลงปลูกแล้วนะครับคุณผู้ชมสําหรับวันนี้ไทยคิวพลัสต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับสวัสดีครับ